بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد ก็จากที่ได้เรียกร้องมาก็จะมา คลิปนี้จะมาสรุปนะจะมาสรุปบรรดาตาริฟต่างๆที่ เราได้เรียนมาในนะชั้นเรียนในบทเรียนของเราคือหนังสือตักรีบุฟัตฮิลกอรีบฟิลฟิกฮิชชาฟิอีนะสำหรับมสามของเรานี้ นะครับ ก็จะพยายามสรุปสั้นที่สุดนะแล้วก็จะได้นำไปใช้เลย อัตตาริฟนะครับหน้าที่แปดก็คือตาริฟคำแรกคืออัลฟิกฮู ลุกตันคืออัลฟะฮมุคือความเข้าใจหลักภาษาแปลว่าอัลฟะฮมุคือความเข้าใจ นะเธอจำสองอย่างไปเลยก็ได้ นะวัสติลาฮันก็คือตามหลักวิชาการคืออัลอิลมุบิลอะห์กามิชชะรอียะติลอามัลียะติลมุกตะซะบะติมินอะดิลละติฮัตตัฟซีลียะติ นะครับเป็นวิชาที่ว่าด้วยข้อตัดสินต่างๆนะข้อชี้ขาดข้อตัดสินต่างๆทางศาสนบัญญัติ อัลอามัลียะติลมุกตะซะบะที่เกี่ยวข้องกับหลักปฏิบัติซึ่งถูกถอดความออกมาจากตัวบทหลักฐานที่มีรายละเอียดเฉพาะ นะนี่คือตามหลักวิชาการของเขา ส่วนคำต่อมาคืออัลฟะกีฮ์ นะใครฟะกีฮ์เขาบอกฮุวมันยัสตติอุอิสติมบาตัลฮุกมิชชะรอีมินัลกิตาบิวัสซุนนะติวะลัยซะฮุวะมันฮะฟิซะฮุมานะเขาคือบุคคลซึ่งที่สามารถถอดความโดยการวิเคราะห์ นะสิ่งซึ่งจะถูกนำไปใช้เป็นข้อตัดสินทางศาสนา อ่าถอดความมาจาก มินัลกิตาบิวัสซุนนะจากกุรอานและหะดีษนะไม่ใช่เพียงแค่ท่องจำไม่ใช่เป็นคนที่ท่องจำได้เฉยๆต้องสามารถวิเคราะห์ถอดความได้ด้วย อันนี้คือฟะกีฮ์ นะครับคำต่อมา อ่า คำต่อมาเอามาดูหน้าเก้าเลย นะคำว่าอัลรุกนู นะอัลรุกนู นะนี่คือนี่คือครูจะสรุปสั้นๆเพราะฉะนั้นตรงไหนที่ ไม่ได้ออกนะก็คือมันยาวไปครูก็ตัดทิ้งให้ คำต่อมาคืออัลรุกนูนะครับหน้าที่เก้า มาตะตะคืออะไรครับมาตะตะวะกฟูซิฮะตุชชัยอีอะลัยฮิ วะฮุวะยุซอุมินซาลิกัชชัย คือ มาสิ่งที่ตะตะวะกฟู ตะตะวะกฟูซิฮะตุชชัยอีอะลัยฮิการใช้ได้ของสิ่งหนึ่งนะขึ้นอยู่กับมัน นะการใช้ได้ของสิ่งหนึ่งนะขึ้นอยู่กับมันวะฮุวะยุซอุมินซาลิกัชชัยและมันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งดังกล่าวนั้น นะกัรรุกูอฟิศศอลาตีเช่นการรุกูอในการละหมาดตะตะวะกฟุอะลัยฮินะอะลัยฮิรุกูอเนี่ยซิฮะตุสศอลาตีวะฮุวะยุซอุมินฮานะการซอฮละหมาดละหมาดซอฮเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับอะลัยฮิอะลารุกูอ การที่ละหมาดจะใช้ได้มันขึ้นอยู่กับรุกูอ และรุกูอวะฮุวะยุซอุมินฮาก็เป็นส่วนหนึ่งจากการละหมาดนี่เขาเรียกรุกล นะรุกล แปลแปลในความง่ายๆคือรุกลคือสิ่งที่ จะใช้ได้สิ่งหนึ่งจะใช้ได้ต้องขึ้นอยู่กับมันขึ้นอยู่กับรุกลเนี่ย แล้วสิ่งนั้นก็เป็นส่วนและไอ้รุกลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นด้วย นะเช่นเสาบ้านนะสินะบ้านเนี่ยจะตั้งขึ้นมาได้เนี่ยก็จะต้องอาศัยเสาถูกไหมล่ะ อาศัยเสาและเสาก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านไหมเป็น แบบนั้นแหละแต่นี่เขายกตัวอย่างอิบาดะห์ก็เข้าใจง่ายเช่นรุกัวเป็นส่วนหนึ่งของการละหมาดฉะนั้นถ้าละหมาดจะใช้ได้รุกัวต้องใช้ได้ถ้ารุกัวใช้ไม่ได้ละหมาดก็ใช้ไม่ได้ นะครับต่อมาอันที่สองคำต่อมาไม่ใช่อันที่สองคำต่อมาอัชชัรตุก็คือชรัตเงื่อนไขรุกลนะแปลว่าองค์ประกอบนะชรัตแปลว่าเงื่อนไขอัชชัรตุมาตะตะวะกัฟุอะลัยฮิซิฮะตุชชัยอีวะลัยซะจุซอัมมินซาลิกัชชัยอี ชรัตคือสิ่งที่การใช้ได้ของสิ่งหนึ่งขึ้นอยู่กับมันขึ้นอยู่บนมัน และมันไม่ใช่ส่วนหนึ่งจากสิ่งดังกล่าวนั้น มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งจากสิ่งดังกล่าวนั้นนะ คือสิ่งหนึ่งจะใช้ได้ต้องขึ้นอยู่กับมันนะอิบาดะห์นั้นจะขึ้นจะใช้ได้ขึ้นอยู่กับมันแต่มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของอิบาดะห์นั้นเช่น กาตอฮารอติลอาดออีเช่นการนะ อ่ากาตอฮารอติลอาดออีมินัลหะดะซีเช่นการทำตอฮารออวัยวะ นะจากการมีหะดัษ นะแปลง่ายๆก็คือเช่นการทำการล้างอวัยวะนะอาบน้ำละหมาดแล้วกันล้างอวัยวะในการอาบน้ำละหมาด นะตอฮาเราะห์อะดอนะไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำยกหะดัษหรือว่าอาบน้ำละหมาด นะครับนะจากเพราะเขาว่าอัลหะดัษก็ไทยดังหะดัษเล็กและหะดัษใหญ่หะดัษใหญ่นี่ก็ล้างอวัยวะทั้งตัวหะดัษเล็กก็ล้างเฉพาะที่เขาบังคับมาที่เขากำหนดมานะครับหน้ามืออะไรเนี่ยนะแล้วก็เท้า ผมแล้วก็เท้าว่าไป นะ นะตัวอย่างอ่ะยังไม่ตัวอย่างเขาบอกวันนะยิซีแล้วก็ล้างนะยิส นะล้างนะยิสนะไม่ว่าจะยกอ่ายกหะดัษอาบน้ำละหมาดหรือว่าล้างนะยิส ตะตะวะกฟุอะลัยฮาซิฮะตุสศอลาติวะลัยซะจุซอันมินฮาการใช้ได้ของการละหมาดคือการซอฮละหมาดเนี่ยขึ้นอยู่กับมันขึ้นอยู่บนมันขึ้นอยู่บนการอาบน้ำละหมาดขึ้นอยู่บนการยกหะดัษขึ้นอยู่บนการล้างนะยิสวะลัยซัดจุซอันมินฮาแต่มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการละหมาดถูกป่ะ ถูกนะ อ่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการละหมาดแต่จะละหมาดใช้ได้อาบน้ำละหมาดต้องซ้อก่อนดิอาบน้ำละหมาดไม่ซ้อละหมาดใช้ไม่ได้เช่นการยกหะดัสยกหะดัสไม่ทั่วคือไม่ซ้อละหมาดก็ใช้ไม่ได้ หรือว่าละหมาดโดยที่มีนะยิสติดอยู่ก็ใช้ไม่ได้ นะครับ นี่สองคำนี้ข้อแตกต่างมันนะ ต่อมาวัลวาญิบุวัลฟัรดุวัลรุกนุวาญิบฟัรดูรุกน อินดัชชาฟิอียะตีนะตามทัศนะของมัซฮับชาฟิอีแล้วเขาหมายบิมะนาวาฮิดิน มีความหมายเดียวกัน ฮุวัชชัยอูคือสิ่งที่อัลลซีตะละบะฮุชชาริอุตะละบันญาซิมันวะลาฟัรกะบัยนะฮา สิ่งที่ศาสนาหรือชาริอะห์คืออัลลอฮ์ ฮะกีกีนะนะผู้ผู้ผู้สั่งใช้ที่แท้จริงหรือมาจาซีชาริอะห์ก็คือท่านนบีที่มาสั่งใช้เนี่ย นะ ตอลับแบบยาซิมตอลับคือเท้าทวงให้กระทำเนี่ยแบบเด็ดขาดเท้าทวงใช้เนี่ยแบบเด็ดขาด วะลาฟัรกะบัยนะฮาไม่มีข้อแตกต่างระหว่างมันทั้งสามเลย นะ อิลลามีแค่อย่างเดียวฟีบาบิลฮัจญีในบทของเรื่องฮัจญ์ในเรื่องฮัจญีเนี่ยฟะอินนัรรุกนะฟีฮิมาลายูจดุลฮัจญูอิลลาบิฮิ รุกลก็คือ สิ่งที่ฮัจญ์จะไม่มีขึ้น จะไม่ถูกนับว่ามีจะไม่นับว่าเป็นฮัจญ์จะไม่ได้รับจะไม่ได้ฮัจญ์จะไม่ได้ฮัจญีว่ากันง่ายๆอิลลาบิฮิเว้นแต่ต้องมีมัน รุกล ฮัจญ์จะไม่มีจะไม่ฮัจญ์จะใช้ไม่ได้แล้วกันถ้าไม่มีมัน นะ วะลาวะลายุจบารุตัรกุฮูบิฟิดาอินแล้วก็ การที่ทิ้งมัน การที่ทิ้งไอ้รุกลไปเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทดแทนมาอุดมาแปะมาโปะด้วยกับฟิดะค่าค่าปรับ นะไม่ได้เอาค่าปรับมาแทนไม่ได้ เช่นไรครับการวูกูฟีเช่นการวูกูฟไปไปวูกูฟบิอาราฟะตานะณทุ่งอาราฟะ นะครับนี่คือรุกลส่วนวัลวาญิบุและวาญิบล่ะ มาลายะตะมาลายะตะวะกฟูอะลัยฮิลฮัจญุวะยุจบารุตัรกุฮูบิฟิดาอิน นะวาญิบ ก็คือสิ่งที่ ฮัจญ์ นะจะไม่ขึ้นอยู่กับมันคือการใช้ได้การได้รับฮัจญีเนี่ยฮัจญีจะซ้อมไม่ได้ขึ้นอยู่กับมันวะยุจบารุตัรกุฮูและการทิ้งมันสามารถทดแทนได้ด้วยการฟีดะคือการเสียค่าปรับเช่นเสียดำว่างั้นเถอะการอมยิลจิมารีเช่นการขว้างเสาหินถ้าไม่ทำก็เสียดำ แต่ฮัจญีใช้ได้ไหมถ้ารุกลครบใช้ได้ อ่าคำต่อมาวัสซุนนะตุวัลมันดูบวัลมุสตะฮับบูสุนัต มีชื่อหนึ่งว่ามันดูบมีชื่อหนึ่งว่ามุสตะฮับบุนะมุสตะฮับบิมะนาวาฮิดินความหมายเดียวกัน ฮุวะคืออะไรฟิอลุลลซียุมดะฮุฟิชชะรอีฟาอิลุฮุวะลายุซัมมุตาริกุฮุ ก็คือการกระทำอัลลซีซึ่งที่ยุมดะฮุฟิฟิชชะรอีฟาอิลุฮุบุคคลที่กระทำมันนั้นได้ นะยุมดะคือถูกสรรเสริญตรงนี้คือได้บุญได้บุญตามนะ ในชะเราะห์คือตามศาสนบัญญัติจะได้บุญคนทำได้บุญวะลายุซัมมุตาริกุฮูและคนที่ทิ้งไม่บาป ยุซัมมุไม่บาป นะแปลไปเลยว่าไม่บาปกะศอลาติดุฮาวัตตะรอวีฮีเช่นการละหมาดดุฮาการละหมาดตะรอวีฮ์ทำได้บุญไม่ทำก็ไม่บาปอย่างนี้เขาเรียกซุนนะห์อีกชื่อหนึ่งว่ามันดูบอีกชื่อหนึ่งว่ามุสตะฮับ คำต่อมามักรุฮ์ มักรุฮ์คืออะไรฮุวัลฟิอลุลลซียุมดะฮุชรอันตาริกุฮูวะลายุซัมมุฟาอิลุฮูเช่น มะอามักรุฮ์คืออัลฟิอลูการกระทำอัลลซีซึ่งที่ยุมดะฮุชรอัน ตาริกุฮูบุคคลที่ละทิ้งมันนะนะได้รับผลบุญคือถูกสรรเสริญตรงนี้คือได้รับผลบุญ ทิ้งมันไม่ทำได้บุญ วะลายุซัมมุฟาอิลุฮูแต่คนที่ทำน่ะไม่บาป ไม่บาปมักรุฮ์จะไม่ถึงขั้นกับฮารอมคือไม่ถึงกับบาป นะ จะใช้คำว่าแค่มักรุฮ์ก็แหมดูสึกรู้สึกจะเบาความนะจริงๆก็เป็นเรื่องใหญ่แต่อัลลอฮ์ยังไม่เอาโทษเท่านั้นแหละแต่เป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอกมักรุฮ์นะ นะ เอาเช่นไรเขาบอกกะตะคีริศอลาติลอัสรีอิลาอิลาลิสฟิรอรีเช่นการล่าช้าในการละหมาดอาซัดจนกระทั่งนะ เขาเรียกว่าอะไรตะวันใกล้จะตกดินคือมันยังอยู่ในเวลาอาซัดบาปอ่ะไม่บาปแต่แหมทิ้งไว้จะละหมาดตอนนั้นน่ะ อันนี้มักรุฮ์นะครับมักรุฮ์ คำต่อมาอัลรอญิฮุรอญิฮ์ ความหมายคืออัลวัลอัศอฮุความหมายเดียวกันรอญิฮ์อัศอฮ์ ยุกซอดุบิฮิมัลมุอ์ตะมะดู จุดมุ่งหมายของคำว่ารอญิฮ์หรืออัศอฮ์นั้นคือมุอ์ตะมัดมุอ์ตะมัดคือทัศนะที่ส่วนใหญ่ถูกยึดถือ นะครับนะในมัซฮับนี้ส่วนใหญ่ยึดถือกันมุอ์ตะมัดนะ อีกคำหนึ่งอัลมารจูฮุมารจูฮ์คืออะไรยะนีฆอยรัลมุอ์ตะมัดีความหมายคือฆอยรัลมุอ์ตะมัดคือไม่มุอ์ตะมัด เกตก็คือไม่ นะไม่ใช่มุอ์ตะมัดนั่นแหละกีละบางทัศนะบอกยะนีอันนามาบะดะฮาบะดัลมารจูฮ์นะดออีฟุนบางทัศนะกล่าวว่าไอสิ่งที่อยู่หลังจากมารจูฮ์เนี่ยเป็นทัศนะดออีฟ นะเป็นทัศนะดออีฟ คำต่อมาอัลมัชฮูรุมัชฮูรมีชื่อเสียงนะมัชฮูรมีชื่อเสียงหรือเป็นที่เลื่องลือทัศนะมัชฮูรคืออะไรยะนีอัลมารูฟะมะรูฟแปลว่าเป็นที่รู้กัน วัซซาอิอานะเป็นที่อะไรเป็นที่นิยมเป็นที่โด่งดังอินดะอุลามะอิลมัซฮะบีนะตามทัศนะของนักวิชาการในมัซฮับนักวิชาการของมัซฮับนะครับวะมุกอบิลุฮูกอยรุซาอิอินมุกอเบนกับมัชฮูรตรงกันข้ามกับทัศนะมัชฮูรเขาเรียกกอยรุซาอิอินก็คือไม่เป็นที่นิยมไม่เป็นที่โด่งดัง นี่คือมัชฮูร นะครับคำต่อมาอัลอิจติฮาดูอิจติฮาดคืออะไรฮุวะบัซลุลมุจตะฮิดีกุลจุฮดิฮิวะนิฮายะตะตอกะติฮิฟีฟิสติมบาติลฮุกมิชชะรอี นะฟีนะฟีอิสติมบาติลฮุกมิชชะรอีมินัลกิตาบิวัสซุนนะติ ฮุวะคืออะไรอิจติฮัดอิจติฮัดคือการทุ่มเทความพยายามของมุจตะฮิด นะกุลจูดีฮีเลยนะเขาเรียกว่าอะไรแบบแบบเอาจริงเอาจังอ่ะ ทั้งหมดของความพยายามเลยคืออะไรเอาจริงเอาจังขยันขันแข็งมาก นะวะนิฮายะตะตอกติฮีแบบสุดความสามารถเลย นะในการนำฮุกกลมนะถอดความ นะในการอะไรนะวิเคราะห์ถอดความฮุกกลมชะรอีก็คือข้อชี้ขาดตามหลักการศาสนาศาสนาบัญญัตินะออกมามีนัลกิตาบวัสซุนนะห์ออกมาจากกุรอานและหะดีษ หะดีษนะครับ อืมนี่คืออิจติฮาด นะ ส่วนคำต่อมาเขาบอกมุจตะฮิดมุตลักมุจตะฮิดมุตลักคือใครฮุวะมันยัสตัมบิตุลอะห์กามัชชะรอียะตะมินัลกิตาบิวัสซุนนะติบิมาอินดะฮูมินวะซาอิลิลอิจติฮาดีบุคคลซึ่งที่สามารถนะถอดความโดยการวิเคราะห์วิจัยสิ่งซึ่งจะถูกนำไปใช้เป็นข้อตัดสินทางศาสนา ที่มาจาก ถอดความมาจากไหนกุรอานและหะดีษบิมาอินดะฮูด้วยกับสิ่งที่มีอยู่ณที่เขามินวะซาอิลิลอิจติฮาดจากสื่อกลางสื่อที่จะนำไปสู่การอิจติฮาดได้ ในการวิเคราะห์นะสื่อในการนำไปสู่การวิเคราะห์ก็คือวิชาทั้งหลายนั่นแหละ วิชาทั้งหลายต่างๆนี่มุจตะฮิดมุตลัก นะนี่คือจะเก่งหน่อยนะปัจจุบันก็เหลือแค่สี่คนที่ว่าสมัยก่อนก็จะมีเยอะแต่ไม่มีคนสืบทอดต่อมามุจตะฮิดุลมัซฮับมุจตะฮิดมัซฮับคือมุจตะฮิดที่อยู่ในสังกัดมัซฮับ เขาคือใครฮุวะมันยัสตัมบิตุลอะห์กามะมินัลกอวาอิดีอัลลตีวะฎอะฮาอิมามุฮูกันนะวะวีนะฮุวะมันเขาคือบุคคลที่สามารถนะถอดความโดยวิเคราะห์วิจัย นะบรรดาอะไรนะ ฮุกกลมต่างๆสิ่งที่จะเป็นฮุกกลมข้อตัดสินต่างๆทางศาสนาเนี่ย มีนัลกอวาอิดีนะจาก กอวาเอตคือกฎ ถอดความเอามาใช้กฎเอามาถอดความ อัลลตีวะฎอะฮาอิมามุฮูกันนะวะวียีที่อิหมัม บรรดาอิหมัมมัซฮับนะเขาได้วางเอาไว้เช่นอิหมัมนะวะวีก็ใช้กฎที่อิหมัมชาฟีอีวางไว้แล้วก็มาถอดความ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นฮุกกลมออกมานะครับ อ้าวต่อมาอันนี้สุดท้ายนี่ซ้ำไปหน่อยนะมันมีอยู่ในคลิปที่เคยถ่ายไว้แล้ว เพราะว่าสรุปแล้วก็สรุปทีเดียวไปเลย กิตาบนะ กิตาบลูกอตันอัลดอมมุวัลญัมอูลูกอคือตามหลักภาษาแปลว่าอัลดอมมุแปลว่ารวมญัมอูก็รวม นะครับส่วนวัสติลาฮันตามหลักวิชาการแปลว่าอะไรอิสมุลลิจุมละตินมุคตัสซตินมินัลอิลมิมุชตะมิละตินอะลาอับวาบินวะฟุซูลินวะมะซาอิละกอลิบัน เป็นกลุ่มอะไรเป็นอะไรดีอิสมุลลิจุมละตินเป็นชื่อเรียกประพจน์หรือว่ากลุ่มเรื่องราวที่มีเนื้อหาเฉพาะเรื่องซึ่งเป็นส่วนหนึ่งมินัลอิลมีจากวิชานี้ มุชตะมิละตินซึ่งมันครอบคลุมอาลาอับวาบินอับวาแปลว่าบทใหญ่ๆฟุวะฟุซูลินและก็บรรดาบทย่อยๆวะมาซาอิละกอลิบันและประเด็นปัญหาต่างๆหน้าสิบเอ็ด วัลบาบูคำว่าบาบลูกอตันตามหลักภาษาแปลว่ามายุตะวัสซลุมินฮูอิลากอยริฮี นะ สิ่งที่จะนะทำให้ไปถึงยุตะวัสซลูนะเป็นสื่อทำให้ไปถึงเนี่ยจากมันอิลากอยริฮีไปยังอื่นจากมัน นะแปลง่ายๆลูกอตันบาบแปลว่าประตูสิ่งที่จะทำให้ไปถึงที่อื่นน่ะประตู วัสติลาฮันตามหลักภาษาไอ้หลักวิชาการล่ะอิสมุลลิจุมละตินมุคตัสซตินมินัลกิตาบิมุชตะมิละตินอะลาฟุซูลินกอลิบันนะเป็นชื่ออะไรเป็นชื่อเรียกประพจน์กลุ่มเรื่องราวที่มีเนื้อหาเฉพาะเรื่อง นะที่มาจากกิตาบ มาจากกิตาบกิตาบนี่แปลไทยก็เหมือนคล้ายๆหัวหัวข้อใหญ่หรือว่าหัวเรื่องใหญ่นั่นแหละ นะมันใหญ่กว่าบทอีกนะกิตาบใหญ่กว่าจะใหญ่กว่าบทนะเพราะฉะนั้นบาบก็จะมีบาบเยอะๆๆๆๆก็รวมกันเป็นกิตาบเป็นบทใหญ่ขึ้นมานะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหัวข้อใหญ่ขึ้นมานะมุชติมุชตะมิละตินอะลาฟุซูลินกอลิบันนะเป็นเขาเขาบอกว่าบาบเนี่ยเป็นชื่อเรียกประพจน์ที่มีเนื้อหาเฉพาะ นะที่มาจากกิตาบ ซึ่งครอบคลุมบรรดาฟุซูลใต้บาบจะมีฟุซูลอยู่ นะใต้กิตาบมีใต้กิตาบมีบาบอยู่และใต้บาบจะมีฟุซูลอยู่ เรามาดูคำต่อมาฟุซูลวัลฟัสลูฟุซูลฟัสคืออะไร อัลฮาจิลูกอตันตามหลักภาษาอัลฮาจิซูบัยนัชชัยไอนีสิ่งที่มากั้นขวางระหว่างสองสิ่งวัสซิลาฮันล่ะตามหลักวิชาการล่ะอิสมุลลิจุมละตินมุคตาซตินมินัลบาบีมุชตะมิละตินอะลาฟุรูอินวะมาซาอิละกอลิบันเป็นชื่อเรียกประพจน์กลุ่มเรื่องราวที่มีเรื่องที่มีเนื้อหาเฉพาะที่มาจากบาบเฉพาะอีกแล้วก็มาจากบาบมุชตะมิละตินอะลาฟุรูอินวะมาซาอิละใต้ฟัสหรือว่าใต้ฟุซูลหรือว่าใต้บทย่อยเนี่ย ก็จะมี ฟูรุก็คือแขนงแยกย่อยแล้วก็มีมาซาเอ็นคือประเด็นปัญหาต่างๆอยู่ใต้นั้นอีก คำต่อมาวัลฟารอูและฟูรุล่ะอัลฟารอูแขนงแยกย่อยคืออะไร ลุกอตันนะตามหลักภาษาแปลว่ามะตามะดาวะวัมบานาอะลาไกริฮีสิ่งที่ไปยึดอยู่นะวัมบานาไปอาศัยอยู่อาลาไกริฮีอาศัยอยู่บนสิ่งอื่นก็คือเหมือนกิ่งไม้ไปอาศัยอยู่บนสิ่งอื่นอยู่เองไม่ได้ต้องไปอาศัยสิ่งอื่นก็คือต้นลำต้นของมัน วัสติลาฮันตามหลักวิชาการแปลว่าอะไรฟุรุอะ อิสมุลลิจุมละตินมุคตัศตินมินัลฟัสลีมุชตะมิละตินอะลามาซาอิละกอลิบันเป็นชื่อเรียกประพจน์กลุ่มเรื่องราวที่มีเนื้อหาเฉพาะที่มาจากฟัส ที่มาจากบทย่อยนั่นเองซึ่งมันครอบคลุมมุชตะมิละตินอะลามาซาอิละกอลิบันครอบคลุมประเด็นปัญหาต่างๆอยู่ใต้มันใต้ฟุรุอะก็จะมีนะมีอะไรมีมาซาเอลอยู่ใต้ฟุรุอะเนี่ยนะแต่ฟุรุรวมรวมรวมกันขึ้นข้างบนก็เป็นฟัสนะครับ จำให้ดีสุดท้ายวัลมัสวัลมัสอะละมัสอะละก็คือวัลมัสอะละตุนะลูกอตันตามหลักภาษาแปลว่าอัสซุอาลคือคำถาม นะคำถามมัสอะละนี่คือคำถาม นะวัสติลาฮันและตามหลักวิชาการล่ะมัตลูบุนคบรียุนยุบรฮานุอะลัยฮิฟิลอิลมีนะก็คือเป็นสิ่งที่ถูกเรียกร้องนะถูกท้าวทวงถูกเรียกร้องให้คบรียุนให้ทำนะแบบคบรีแบบบอกเล่าเป็นประโยคบอกเล่า ยุบรฮานุอะลัยฮินะคำกล่าวเนี่ยจะต้องยืนยันมันด้วยหลักฐาน ฟิลอิลมีในวิชานี้วะซาลิกะนะสิ่งดังกล่าวนี่คืออะไรกะกอลินาเช่นคำกล่าวของเราที่ว่าอัสศอลาตุวาญิบะตุนละหมาดนะเป็นวาญิบนะ ฟะอินนะวุญูบัสศอลาติเพราะแท้จริงการวาญิบละหมาดนั้นมัตลูบุนคบรียุน เป็นมัตลูบคือสิ่งที่ถูกท้าทวงแบบคบรีเป็นประโยคบอกเล่า ใช่ไหมล่ะเพราะอัสศอลาวาญิบะเขาบอกงี้นะฉะนั้นฉะนั้นอะไรล่ะยะตาจุอิลาดะลีลินมันจึงต้องการไปยังหลักฐานมีปะล่ะฟีอิลมิลฟิกฮีในวิชาฟิกเนี่ย อ่ามีสิครับบรรทัดต่อมาว่าไงวะดะลีลูฮูและหลักฐานของมันคือกอลูฮูคำพระดำรัสของอัลลอฮ์ที่ว่าวะอะกีมุสศอลาและสู่เจ้าทั้งหลายจงดำรงละหมาด นะครับนี่ก็ครบทุกคำที่ ได้บอกตะรีฟมาส่วนที่เหลือนะครับก็ ไปดูได้นะไม่เยอะละในเรื่องตะรีฟก็จบเท่านี้นะครับนะวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลัม